สวัสดีครับ ก็วันนี้ตัดยางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา เดินชม สวนนะครับ ในแปลงกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ก็ จะวันนี้จะพามาดูดอกกาแฟนะครับ ก็ เริ่ม ออกดอกครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็ ดูนะครับ สวยและหอมมากนะครับ ดอกกาแฟ กาแฟสายพันธุ์ไทยนะครับ ก็เป็นกาแฟ อาราบิก้าโรบัสต้าหรือว่า อะไรนี่แหละ แต่ ตอนนี้มันมาอยู่ที่ บ้านโพปนานะครับควนเล็บรอกบ้านโพปนา อำเภอ วิภาวดีของเรานะครับ ก็ ต่อไปนะครับ ก็จะทำให้มันเป็นสวนกาแฟที่ สวนกาแฟนะครับ ก็จะทำเป็นสวนกาแฟที่ สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ก็จะมี ของอื่นด้วยนะครับ ผสมผสานกันไป ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็จะ ไปเดินเยี่ยมชมกันนะครับ ครับ อันนี้ก็คือทุเรียนนะครับ ที่ เพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ เอาเมล็ดพันธุ์ดีมาเพาะนะครับ แล้วก็เอามาทาบ ฝากต้นที่พันธุ์ พันธุ์ที่ไม่ดีแต่มันโตแล้วนะครับ เพื่อให้มัน โตเร็วนะครับ โตเร็วขึ้นแล้วเราก็จะได้ สายพันธุ์ใหม่ มาทดแทนทดแทนต้นเดิมนะครับ แล้วก็มันจะจะเป็นการ โตเร็วนะครับ ทำทำให้มันโตเร็วแล้วก็ จะได้เอาไปพัฒนาเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็เป็นต้นนี้นะครับ ก็เป็นมะ เมล็ดของ หมอนทองนะครับ หมอนทอง แล้วก็ประมาณสามปีถึงห้าปีน่าจะได้รู้กันนะครับว่า มันจะได้ ทุเรียนสายพันธุ์อะไรนะครับ ครับ นี่ต้น ต้นนี้ก็จะเป็นขนุนนะครับ ขนุนที่เพาะเมล็ด แล้วก็ปลูกมาประมาณ สิบปีนะครับ แต่มัน อยู่ใต้ร่มของต้นไม้อื่นนะครับ มันก็เลยไม่โตนะครับ ต้นที่ ปลูกพร้อมกันก็ ออกลูกแล้วนะครับ มีลูกได้กินลูกได้กินเนื้อแล้วก็ เป็น สายพันธุ์ทอง น่าจะเป็นทองประเสริฐนะครับ ก็ จะ ลองทำให้มันเตี้ยดูนะครับ เพราะว่าพอพอสูงแล้วเราก็จะเอากินไม่ได้นะครับ มัน ลูกมันก็จะ สูงต้นต้นมันก็จะสูงเราก็ เก็บเกี่ยวลำบากนะครับ ก็เราก็ใช้ วิธีโน้มให้มัน เตี้ยนะครับ แต่ ผลลัพธ์ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับ ครับและนี่ก็คือ ต้น สากปุดนะครับ เป็นพืชพื้นถิ่นของ อำเภอวิภาวดีนะครับ ก็ อำเภออื่นหรือว่าจังหวัดอื่นก็น่าจะมีนะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยเห็นเขาจะเอามาปลูกกัน ก็นี่ผมก็ลองเอามาปลูกไว้ ก็ แค่ต้นเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันขยาย พันธุ์ เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะได้เป็น แปลง อ่าเต็มเต็มแปลงนะครับ มันจะอยู่แถวริมคลองไส้ไก่นะครับ ก็ประมาณมันมันจะมีความชื้นอยู่นะครับ ที่บริเวณนี้ มันก็จะชอบชอบนะครับ นี่นี่ก็ รากก็ไหลมานะครับ อันนี้มะม่วงนะครับ มะม่วง สายพันธุ์ น่าจะน้ำดอกไม้สีทองครับ เอามา พอเมล็ดนะครับ เออว่าจะ ลองขยายพันธุ์ดูว่าว่าจะ เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ